อ่ะครับก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะฮะจะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูกและขาย Steam Wallet ในโซนไทยสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน Description ครับผม ข่าวแรกครับผมก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการปิดสตูดิโอทำเกมนะครับก็คือ Microsoft ครับสั่งปิด 4 สตูดิโอของ Bethesda รวมถึง Tango Gameworks และ Arkane Austin นะฮะทาง Microsoft นะครับได้ประกาศปิดตัวสตูดิโอพัฒนาเกมของ Bethesda แบบฟ้าผ่าเลยนะครับซึ่งก็จะมีทีมพัฒนาอย่างพวก Tango Gameworks นะครับที่เป็นผู้สร้างเกม Hi-Fi Rush The Evil Within และ Ghostwire Tokyo นะครับและก็รวมถึงทางค่ายเกม Arkane Austin ที่เป็นผู้สร้าง Redfall นะครับที่ตัวเกมอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ด้วยนะฮะโดยคุณแมตต์บูตี้ครับหัวหน้าทีมงานของ Xbox Game Studio นะครับเป็นคนแจ้งอีเมลเรื่องนี้ให้กับพนักงานด้วยตัวเองนะครับและก็บอกว่าพวกเขาต้องการจะจัดความสำคัญใหม่นะครับเกี่ยวกับตัวเกมแล้วก็ทรัพยากรต่างๆของทางค่ายเกมนะฮะแล้วก็จะมีทีมสร้างเกมที่ถูกสั่งปิดเพิ่มเติมด้วยก็คือ Alpha Dog Studio นะครับที่เป็นผู้สร้างเกม Mighty Doom นะครับหรือเป็น Doom ฉบับมือถือนะฮะแล้วก็ Roundhouse Game ครับที่โดนยุบไปรวมกับ ZeniMax Online Studio นะครับเพื่อทำเกม The Elder Scrolls Online ต่อไปนะฮะแต่ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือทางทีมสร้างเกม Arkane Lyon ครับยังรอดพ้นจากสถานการณ์นี้นะฮะและก็ปัจจุบันก็กำลังทำเกมอย่าง Marvel's Blade อยู่นะฮะรวมไปถึงทีมงานอื่นๆอย่าง Bethesda Game Studio ครับที่ทำพวก Fallout Starfield พวกนี้นะครับ Machine Game นะครับที่ทำ Indiana Jones and the Great Circle และก็ id Software ที่ทำ Doom ก็ยังไม่รับผลกระทบจากตรงนี้นะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ถือเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับ Bethesda เลยนะฮะที่แบบ Microsoft เข้าซื้อกิจการมาได้ประมาณ 3 ปีนะครับตอนนี้เรื่องราวภายในบริษัทอาจจะกำลังวุ่นวายอยู่นะครับแต่ถ้ามีประเด็นข่าวคราวอะไรหลังจากนี้เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบในอนาคตนะครับข่าวต่อไปนี่ข่าวที่ 2 ครับผมก็มีข่าวรายงานว่า Assassin's Creed Red ครับจะเปิดตัวอย่าง gameplay ครั้งแรกใน Live Ubisoft Forward นะฮะทางสื่อเกม Insider Gaming นะครับได้รายงานจากแหล่งข่าวแหล่งหนึ่งนะครับว่า Ubisoft มีแผนจะเปิดตัวอย่าง gameplay ครั้งแรกของ Assassin's Creed Red อันนี้ยังไม่ใช่ชื่อทางการนะครับใน Live Ubisoft Forward ในวันที่ 10 มิถุนายนนี้นะฮะซึ่งแหล่งข่าวอ้างว่ามีพวกอินฟลูเอนเซอร์บางส่วนนะครับที่จะได้แบบเล่นเกม Assassin's Creed Red ครั้งแรกในช่วงสัปดาห์ที่มีไลฟ์ของ Summer Game Fest นะครับแล้วก็อาจจะมีการปล่อย preview ของทางช่องโซเชียลต่างๆนะครับ 12 มิถุนายนนี้นะฮะแต่ยังไงก็ตามครับยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าตัวอย่างแรกของ Assassin's Creed Red เนี่ยที่จะเปิดเผยใน งาน Ubisoft Forward จะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าหลักๆแล้วมันก็คือการเปิดตัวเกมนั่นแหละ ก็เป็น Reveal Trailer นะครับ หรืออาจจะเป็น Cinematic Trailer ก็ได้เหมือนกันนะครับ และอาจจะรวมถึงบอกวันวางจำหน่ายด้วยนะฮะสำหรับ Assassin's Creed Red นะครับ เป็นเกมภาคหลักที่ใช้background ฉากหลังเป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดยนำเสนอตัวละครที่เป็นซามูไรที่อ้างอิงประวัติศาสตร์อย่างยาสุเกะนะครับ และก็ตัวเกมจะเป็นยังไง เนื้อหาเป็นยังไง ก็ต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับอ่ะครับ ข่าวต่อไปข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวลือนะครับ แต่ก็เป็นข่าวลือที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือลือว่าแผนที่ใน Resident Evil 9 ครับ จะเป็นเกาะที่ได้แรงบันดาลใจมาจากสิงคโปร์นะครับ ทางคุณดัสโกเลมครับ นักปล่อยข่าวลือเกมนะฮะ ที่แบบแทบจะทายถูกตลอดที่ปล่อยนะฮะ ได้มีรายงานว่าแผนที่ใน Resident Evil 9 ครับ จะเป็นเกาะขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่ให้สำรวจหลากหลายแบบนะฮะโดยคุณโกเลมบอกว่าการออกแบบเกาะใน Resident Evil 9 นะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากสถานที่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ก็คือประเทศสิงคโปร์นะครับ ถึงแม้ข้อมูลจะเป็นเพียงมีแค่นี้อาจจะยังไม่เยอะมากนะครับ แต่ก็พอคิดได้ว่าเฮ้ย location เกมต่อไป มันจะเป็นสถานที่ใหม่อยู่ในเอเชียแถบอาเซียนบ้านเรานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับคุณดัสโกเลมก็บอกว่า RE9 เนี่ยเป็นเกมที่ใช้ต้นทุนสร้างสูงที่สุดนะครับ เป็นเกม Open World คล้าย Dragon Dogma 2 และสามารถเดินทางไปไหนก็ได้นะครับ และก็นักปล่อยข่าวลือก็เชื่อว่า RE9 เนี่ยอาจเปิดตัวตอนต้นเดือนมกราคม 2025 นะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือตัวเกมพัฒนามาตั้งแต่ปี 2018 แล้ว พัฒนามาหลายปีเลยนะครับ แต่ว่าเกมเนี้ยจะเปิดตัวตอนไหนก็รอติดตามข่าวกันนะครับ แต่ไม่แน่นะครับ อาจจะเปิดตัวตอน PlayStation Showcase ก็ได้ครับ เพราะที่ผ่านมาเปิดตัวจากงานนั้นตลอด ก็รอติดตามข่าวกันต่อไปด้วยนะครับ และก็ข่าวสุดท้ายครับผมอันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกม Battlefield ภาคใหม่นะครับ เพราะผู้บริหาร EA บอกมาครับว่า Battlefield ภาคใหม่ เป็นเกมที่ดีและยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของแฟรนไชส์นะครับ ทางคุณแอนดรูว์วิลสันครับ CEO ของบริษัท EA ได้กล่าวในรายงานผลประกอบการในฉบับล่าสุดนะครับว่า Battlefield ภาคใหม่ เป็นเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของแฟรนไชส์นะครับ ซึ่งคุณวิลสันบอกว่า Battlefield ภาคล่าสุดนะฮะจะทำโดยทีมงาน DICE Criterion Ripple Effect และก็ Motive นะฮะสี่ทีมงานนี้สร้างเกมเกมเดียวร่วมกัน ซึ่งเขาจะบอกว่าจะเป็นการสร้างจักรวาล Battlefield ที่มอบประสบการณ์การเล่นทั้ง Single Player และ Multiplayer นะครับ และก็ทางคุณวิลสันก็ได้เห็นรูปร่างของตัวเกมแล้วนะครับ แล้วก็พูดคุยกับทีมงานเพื่อรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตัวเกมภาคใหม่แล้วด้วยนะฮะ ซึ่งเขาบอกว่านี่เป็นทีม Battlefield ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของแฟรนไชส์หลายสัปดาห์ก่อนได้ไปเยี่ยมชมทีมงานรู้สึกตื่นเต้นมากในผลการที่เขาทำออกมา และคิดว่ามันคงเจ๋งแน่ๆ ถ้าเกิดเกมได้วางขายนะครับ ผมใช้เวลาหลายนาทีในการรวบรวมข้อมูลนะครับ และก็ตอนนี้ได้เล่น Battlefield มาด้วยส่วนหนึ่งนะครับ มันจะเป็นเกม Live Service ที่ยอดเยี่ยมอีกเกมหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับ คุณแอนดรูวิลสันกล่าวไว้นะฮะ ในปัจจุบันนะครับ DICE ได้บอกว่าซีซั่น7 ของ Battlefield 2042 จะเป็นซีซั่นสุดท้ายของเกมนะครับ และแน่นอนว่าทีมสร้างเกมไปทำภาคใหม่กัน และก็ EA อาจจะยังไม่ได้เผยรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเกมภาคใหม่นี้นะครับ เพราะว่ายังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนานะครับ แต่เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการเปิดตัวเกมภายในปีนี้นะครับสำหรับ Battlefield ภาคใหม่ ก็ต้องรอดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็รอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับผมนะฮะอันทั้งหมดนี้ก็คือสรุปข่าวเกมในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะครับที่เห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ และก็ผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับตอนนี้ช่องผมมี member แล้วนะครับผม 50 บาทต่อเดือน คนเป็น member ก็ได้สิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับ และส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ